Later.
โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้นะผมอยู่ในเกมของ Roblox นะครับและอยู่ในแบบของ All Star Tower Defense เช่นเคยนะผมนะโอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะผมนะทำการ review ตัวละครที่มีชื่อว่า naruto นะนะแล้วก็เป็นตัวละครที่ได้มาจาก Starpass ด้วยนะผมนะแล้วก็ในวันนี้นะผมเราทำการ review ของในเวอร์ชันร่างเจ็ดดาวกันต่อนะผมนะแล้วก็วิธีการ evo ของร่างเจ็ดดาวเนี่ยผมก็ได้เอาไปไว้ตอนต้นคลิปนะว่ามันอ่าทำยังไงนะผมนะแล้วก็ naruto ในร่างนี้นะผมนะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมันจะมี Starpass เอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไร orb ของมันด้วยนะ แต่ว่าต้องอยู่ในเลเวลร้อยนะฝั่งฟรีด้วยนะในการได้ orb มันมานะนะซึ่งก็น่าจะมีแค่อันนี้อันเดียวที่ใช้ได้นะผม ไปเลยนะขอเดาก่อนอ่านี่ไหม Zaruto SS เท่านั้นนะผมที่ใช้ได้นะผมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง stat เริ่มต้นของ naruto ในเวอร์ชันนี้นะ speed ก็มาอยู่ที่เจ็ดวินะผม damage ที่ แปดพันห้าร้อย นะผมแล้วก็ระยะที่สี่สิบนะซึ่งก็ถือว่าสั้นนะสี่สิบเมตรนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะว่า naruto ในร่างเจ็ดดาวของ Starpass เนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหนนะก็ก่อนที่ไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะผมนะโอเคไปดูกันเลยครับผม
A few moments later.
มาโอเคผมตัดเข้ามาในเกมนะผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่อ่า เรียกว่าไงดีอะเพิ่มเลือดก่อนให้ได้สักแสนหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะเป็นมาตรฐานเราอยู่แล้วแหละแสนหนึ่งเลยนะ โอเคกดไปโอเค naruto ในเวอร์ชันนี้นะจะมี damage อยู่เอ๊ะจะมีราคาวางที่สี่ร้อยนะผมนะซึ่งก็ถูกอะ ชอบ ถูกๆเนี่ยชอบมากนะผมนะ แต่เนี่ยมันสั้นไปหน่อยอะโว้วคุรามะ เฮ้ยเจ๋งว่ะตีทีหมื่นสองพันเอ้ยหมื่นสองร้อยนะ ป้าเจ็ดวิเหมือนจะเป็นเจ็ดวิหลอกเปล่าวะ <laughs> โอเคขั้นแรกห้าพันครับผมค่าอัพก็ค่อนข้างราคาแพงอยู่นะแต่ว่า damage เพิ่มเยอะนะ ตีแรงอยู่ต่อไปขั้นที่สองครับผมหมื่นห้า วงก็จะเปลี่ยนนะเป็นตีแบบทรงวงกลมนี้นะ แล้วก็จะตีเป็นแบบ อ่าไม่ใช่กลวยดิเป็นกลมแล้วก็ระยะก็กว้างขึ้นด้วยนะ เพิ่มมาเท่าไหร่สามสิบเลยเอ้ยยี่สิบสิ โอเคมา spawn ต่อเดี๋ยวจะเอาสักห้าแสนต่อทีนี้คนตีจะแสนเจ็ด เอาไป จัดไปเยอะๆ โอเคห้าแสนสี่ ไป แล้วทีนี้มันใช้พลังอะไรมันวะไปหนึ่งผมขอดูชัดๆหน่อยได้กัน อ่า อ๋อดาวกระจายวงจักรป่ะรู้สึกต่อไปขั้นที่สามครับผมสองหมื่น damage ขึ้นมาเยอะมากนะ ว้าวดาวกระจายวงจักรโคตรเท่นะผมต่อไปขั้นที่สี่เอาขั้นสุดท้ายหน่อยใช้เงินหนึ่งล้านสี่แสนเลยเหรอ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านสี่ว่ะแต่ damage เพิ่มมาหกแสนห้าระยะเพิ่มมายี่สิบห้าแล้วก็มันจะเป็น อะไรวะเนี่ยชูรูเคนบีสบลัสนะ เป็นไงวะผมไม่ชัวร์ว่ะ โอเค อ่าอ้อลืมลืม spawn damage ขึ้นมาหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยเลยนะนี่แค่เวลหนึ่งเองนะบวก orb ว้าว ว้าว ยังไงวะเนี่ยกูไม่ทันดู ขอได้นึงแล้วกัน โอเค เพิ่มไปก่อน สักเท่าไหร่ดี เอาล้าน ล้านห้าแล้วกัน มันเอา อ๋อบอลสถานผสมกับดาวกระจายวงจักร ว้าว หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันว่ะเฟี้ยวเว้ย โอเค เดี๋ยวเราจะทำเป็น buff สี่ stack แล้วก็เออร์วินเราไม่ใช้ไม่ใช้ buff ด้วยนะ โอเค เพื่อที่จะได้เห็นเนี่ยเต็มที่นะ ถ้าเป็นอย่างที่ผมบอกไว้คือเป็นบรูคจะดีกว่านะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาในนี้มันจะลำบากขาลำบากนะผมนะ โอเค ส่วนบรูคเอ้ส่วนเออร์วินผมก็ไว้ร้อยเจ็ดสิบห้านะ โอเค จาก damage หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันบวกไปเออร์วินสี่ stack damage ก็จะอยู่ที่สามล้านสามแสนหกไอ้เก้าหมื่นหกพันหกร้อยเลยเหรอว้าว เรียกว่าโคตรเยอะเลย naruto ตัวนี้แล้วนะ damage up แค่สี่ขั้นเองใช้ตังก็เกือบล้านห้าไป ไม่ถึงล้านสี่แสนกว่านะนะผมนะเท่าที่ดูนะตีสักล้านห้าแหละกลมๆแล้วนะ ก็โอเคผมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะได้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปเว้ย